ตามงานในพื้นที่จังหวัดชันดยนาทกฝัังดีขึ้น,นในด้านของธุรกิจถ้าเป็นเขตชิยลายเป็นเมืองแห่งการค้าชายแดนให่ด้วยในปีนี้จังหวัดชัยน,น,น,า,นายมีจุดความร้อนขัเาร้อย1 6อแล้ว7,788เป็นเปอร์ที่เป็นต์เซที่ร้อมมือกับการพัฒนาในพื้นที่เช่น เส้นทางรถไฟเชียงรายเยโสธรเชียงของ10กิโลเมตรเป็นทางภูเขาถึง94กิโลเมตรก็มีปัญหาสองท่าในเรื่องของการรียาเสพติดผ่านมาจากที่เส้นใานของผู้มาเที่ยวนะครับแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวในปี66 46,773ล้านเพิ่มขึ้นจากปี2565 ผมเพิ่งโทรพานุรัตน์หลักบุญในคณะกรรมการอปปครับขออนุญาตกลับเรียนเรื่องการสกัดกั้นครับเมื่อครั้งท่านนายกรีนั่งเป็นประธาน board อปปศในต้นเดือนมิถุนายนหกหกครับก็จะจัดซื้อเครื่องเอชเลททั้งหมดเนี่ยทั้งทายทุนทางอปปศได้สั่งซื้ว่าประมาณเงินกอบคุณนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สี่ล้านบาทครับนะครับแต่ยังกลับจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นในการรับรอบลำเลียงแล้วก็เร่งการผลิตถ้ามองจากภาพฉายนะครับจากมือศาสร์ที่อยู่ฝั่ง เมียนมานะครับถ้าประเทศได้มีการความร่วมมือร่วมกันนะครับโดยเฉพาะ,ะตัวเลขการจับกลุ่มของเมียนมาและลาวในพื้นที่ที่มีชายแดนเชื่อมโยงกับทางฝั่งไทยนะครับเห็นว่าเมียนมาปีที่แล้วสกัดกั้นไว้ทั้งหมด72ล้านเมตรตามในชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับก็ผลการปฏิบัตินะครับในทั้งหมด6จังหวัดน,นะครับใน18อำเภอและาจะใจะจ่ายอีก8 0 0าบาท คคตัวละ8,000บาทนะครับซึ่งน,นี้เข้าใจว่ากระทรวงเกษตรได้เจรจาแล้วสามารถที่จกกะกำหนดนี่ดั้ที่ดั้งได้แล้วเรือของของ,ของ,ข,องของกรมศุลเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้วันนี้ทราฟิกเท่าที่มีเนี่ยลงไปที่ส่วนของเองกชนซึ่งหมายความว่าการค้าการขายมันโตได้อยู่นะครับไม่ได้เป็นปัญหาแต่ว่าของเราเนี่ยมันต้องเพิ่มปริมาณการค้าขายให้ดได้น้ําได้เนี่ยผู้ประกอบการก็จะลดเรื่องต้นทุนประมาณ30เปนต์ครับในขออนุญาเดืนขอบพระคุณมากครับ พูดอันแรกเลยแล้วกันว่าเกี่ยวเกี่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับพอเชียงรายดีแล้วเป็นเมืองแรกเที่ยวนะครับไปเที่ยเมืองรองนะครับเราจะมีการยกกันให้เป็นเมืองแรกที่นะครับเมื่อกี้เดินกับท่านท่านรองประธานมาก็ได้ทราบโปรดสาระรายะนะครับมันเป็น,เ,ปนเรนเื่องเป็นเรื่องของกำแพงกำแพงเมืองซึ่งดีแล้วเป็นเมืองหลวง,งแรกของประเทศไทยนะครับเรามีอายุกว่าพันปีมีสภาพที่สมบูรณ์แบบพอสมควรเหมือนกันนะครับตรงนี้เรามี็นศิลปีนที่เชียงรายแล้วนะครับก็อยากจะให้ช่วยกัน อสาการ์้กระทรวงท่องเที่ยวะกีฬาแล้วก็โซนพระธรรมช่วยกันร่วมประมตตรงนี้หน่อยนะครับพอเท่าที่ทราบมาก็ยังประมตกันอยู่น้อยอยู่เพราะยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ลยนยังไงก็ช่วยฝากด้วยกันะะนะครับก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะเจาะหากลุ่มนักท่องเที่ยวที่ถูกเป้าหมายนะครับที่เป็นผู้ที่สนใ,นใจในรพระธรรมธรรมแล้วก็ผู้ที่อน้เรื่องพัฒธรรมธรรมนะครับเรื่องของสินค้าเกษตร,รเนี่ยก็จังหวัดเชียงรายมีพืช หลักเนี่ยอยู่หลายตัวนะครับไม่ว่าเป็นข้าวไม่วเป็นชาไม่วเป็นกาแฟนีจ่จีสับประรดเนี่ยเรื่องของโลจิสตกสกกิกเป็นเรื่องสำคัญบัทเมื่อกี้เราก็ถกกันเรื่องพอสมควรเหมือนกันนะครับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าราคาราคาพืชผลก็ถืออยู่ในเกณฑ์ดีนะครับจังหวัดเชียงรายเองก็เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนพม่านะครับซึ่งตรงนี้ก็มีประเด็นกันหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเถื่อนที่จะเข้ามาก็ต่ตอนที่แต่ปีที่ผ่านมาก็ ฝ่ายชุดลกะกอนก็ทางานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงได้ดีทําให้สก,กัดเรื่องสินค้าเถื่อนเข้ามาได้เยอะทําให้ราคาราคาทุกผลผลรตโดยเฉพาะย,ายิ่งราคายางสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็ทําให้อาหรได้ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นก็ต้องขอกระชับว่าอย่างไรก็ต้องก็ต้อง,องทําตอบนะครับแล้วกเรื่องของการพัฒน,นาผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆของอพืชที่ทางเชียงรายปลูกอยู่ไม่ว่าจะเป็นลำไยห,หรือว่าลิ้นจี่นะครับ หรือสับปะรดเนี่ยก็พยายามหาวิธีการให้แปลงรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเหล่านั้นได้ได้ด้วยนะครับเรื่องของชุมชนเข้มแข็งก็สำคัญนะครับเรื่องของที่เราจะมีการปราบปรามเนี่ยถราปราบปรามได้ก็ตัดสป라이ดได้แต่ว่าพี่น้องของเราที่ติดยาอยู่เนี่ยนะครับเราต้องช่วยกันดูแลนะครับต้องใช้ให้สังคมมีความเข้มแข็งนะครับมีการเอ็กซเรย์ทุกหมู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เราก็มีการยกระดับของจังหวัดหน้าเจังหวัดร้อยเอ็ดไปแล้วเป็นจังหวัดรอซึ่งภายในสิ้นใจืมายกาา็คงจะเป็นจังหวัดสีขาวได้นะครับจังหวัดอื่นก็ต้องสอคผันนะครับแล้วก็ที่สาคัญว่าคนเรล่นั้นถ้าโดนจับแล้วกำจับไปแล้วเนี่ยคลเหล่านั้นต้องไม่กลับไปเสพปัจจุบันที่ดูตามสถิติแล้วเนี่ยยังมีประมาณ10%เซของคนที่เสพยากลับไปใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหวังต้นขึ้นทางด้าน,นความมัน่นคงนะครับทางด้านกองทัพที่เข้าไปเป็นตัวช่วยนะครับ ให้เขามีอาชีพด้วยนะครับให้เป็นเรื่องของการเป็นช่างก่อสร้างเป็นช่างเครื่องหรือเป็นเป็นช่งเรื่องง่ายๆอย่างเช่นผมนี่เขาให้อาชีพเขาที่ดีได้เขาจะได้พอหลังจากเลิกติดยาแล้วก็มีอาชีพที่ประกอบอาชีพได้นะครับหารายได้ได้ไดทําให้ไม่กลับไปติดยาอีกทีนงนรับผมเห็นที่น่านกองพันดามิร่าครับมจบสสามสิบแปดว่าสามแปดใช่ไหมมีมีมีมมระบบที่ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากจะให้ แทนที่จะเป็นผู้เสพเนี่ยให้ไปเช้าเย็นกลับนะครับซึ่งมันก็ไม่อยู่ในความควบคุม<ณ>อยากจะให้ทางฝ่ายวาครัฐคงเนี่ยช่วยดูแลตรงน,นี้เข้ามาอยู่ทุนบริรูปสรงเลยเลยเอาให้หายขาดจริงๆดีกว่าครับสร้างอาชีพสร้างระเบียบวินัยนะครับทําให้เขาสามารถอย่าขาดจากยาเสพติดได้ตองน,นี้ดีกว่านะครับยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยกันขอบคุณมากครับ